สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาทำคอนเทนต์นะในหัวข้อเรื่อง ว่าใครจะสามารถราคาของ coin ไหนนะตัว Bitcoin Ethereum แล้วก็ Cardano เนี่ยสามตัวเนี่ย ราคาของ coin ไหนจะขึ้นไปเป็น 2 เท่าได้ก่อนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราจะดูตอนนี้ก็คือว่า ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 50,000นะ2เท่าก็คือ100,000นะครับแสนเหรียญ ส่วนตัว Ethereum อยู่ที่ประมาณ 4,000นะครับ สองเท่าคือ 8,000นะส่วน Cardano อยู่ประมาณ 3 เหรียญสองเท่าคือ 6 เหรียญนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์กันหน่อยนะลองมาวิเคราะห์สนุกสนุกกันหน่อยว่า สาม coin เนี่ยใครจะขึ้นไป 2 เท่าก่อนกันนะ ขึ้นไป 2 เท่าเนี่ยผมว่าขึ้นไปแน่ๆแต่ว่าใครจะทำ ขึ้นไป 2 เท่าได้ก่อนนะลองมาวิเคราะห์กันดูนะ เริ่มจากตัว Bitcoin ก่อนนะ Bitcoin ผมจะเริ่มจากให้ดูจากตัว Stock to Flow Model ของตัว Bitcoin ก่อนนะ ซึ่งตัว Bitcoin เนี่ย ตัว Stock to Flow Model จะเห็นว่าก็คือเส้นสีแดงเนี่ยนะเป็น ราคาที่ Stock to Flow Model เขาพิจิตไว้นะว่าจะไปแตะที่ราคานี้อย่างรอบนี้อย่างรอบ cycle เนี่ยก็คาดว่าจะไปแตะที่ประมาณแสนเหรียญนะครับซึ่งถ้าเราจะดู เส้นตรงนี้เส้นที่เป็นสีสลับกันเนี่ยคือราคา จริงของ Bitcoin ณตอนนี้นะครับส่วน ตัวสีต่างๆเนี่ยก็เป็นตัว Stock to Flow Model นะครับที่เขาให้ดูว่าตอนนี้มันใกล้เคียงที่จะ ไปเหนือเส้นหรือว่าต่ำกว่าเส้นยังไง ราคามันร้อนแรงแค่ไหนนะซึ่งถ้าเราจะดูตอนนี้ก็คือว่ามันอยู่ประมาณสีเขียวอ่อนๆตรงนี้นะซึ่งถ้าเทียบกับตัว cycle ที่แล้วปี 2017 กับ 2013 เนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่ ครึ่งทางนะ ค่อนข้างที่จะเกือบจะเรียกได้ว่าครึ่งทางก่อนที่จะขึ้นไป ที่จุดสูงสุดนะครับในแต่ละ cycle นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Stock to Flow Model นะของตัว Bitcoin นะครับแล้วก็อีก ตัวหนึ่งก็คือ ตัวExchange นะตัว Reserve ที่อยู่ใน Exchange เนี่ยจะสังเกตเห็นว่า Will Sherman นะครับซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ on chain ก็เพิ่งทวิตออกมานะว่ามี วาฬหรือว่ารายใหญ่เนี่ยเพิ่ง ถอนเพิ่งซื้อ Bitcoin ไปนะซึ่งเพิ่งเอา Bitcoin ถอนออกจาก Exchange ไปประมาณ 41,000 กว่า Bitcoin หรือประมาณ 2,000 ล้านเหรียญนะ ก็จะเห็นว่ามันมีวาฬต่างๆเนี่ยที่เข้ามา adopt Bitcoin หรือว่ายอมรับใน Bitcoin มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือว่าประเทศนะสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยบวกกับ Bitcoin ที่ มีการ halving ทุกๆ 4 ปีนะทุกๆประมาณ 4 ปีนะครับ บวกกับมีสถาบันมีประเทศเข้ามายอมรับนะถือยาวๆกันนะไม่ปล่อยออกมาใน Exchange เนี่ยตรงนี้เนี่ย สองตัวนี้ก็จะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกในอนาคตนะอันนี้เป็นตัวของตัว Bitcoin แต่ว่า จะเพิ่มจะขึ้นไป double 2เท่าก่อน Ethereum และ Cardano ไหมเดี๋ยวลองมาดูกันนะลองมาดู Ethereum แล้วก็ตัว Cardano กันนะ สำหรับตัว Ethereum นะตัว Ethereum เองเนี่ยก็ ช่วงประมาณปลายปีคาบเกี่ยวต้นปีหน้านี่ก็จะอัปเกรดตัว Ethereum 2.0 ขึ้นนะซึ่งก็จะทำให้ Ethereum เปลี่ยนจากระบบ Proof of Work เป็น Proof of Stake นะก็จะสามารถ scale ได้ transaction รับ transaction ได้มากขึ้น นะครับ ตัว Ethereum เองถ้าเราดู on chain data นะตรงนี้เป็นตัว coin ของตัว Ethereum ที่อยู่ใน exchange ทุกๆ exchange นะ เส้นสีน้ำเงินจะเห็นว่า ตัว Ethereum ที่อยู่ใน exchange เนี่ยมัน drop ลงนะครับมันลดลงทุกๆมันลดลงมาตลอดนะครับ ก็จะเห็นว่าเส้นสีดำคือราคาของ Ethereum มันก็สวนทางกันนะครับนั่นหมายความว่า มีการเก็บ Ethereum มากขึ้นเหมือนกันนะเพราะว่า coin ใน exchange เนี่ยลดลงมาเรื่อยๆนะ บวกกับ ตรงนี้เป็นกราฟที่ให้เห็นว่าคนเนี่ยเอา Ethereum ไป stake ที่จะทำตัว Ethereum 2.0 เนี่ยมากขึ้นแค่ไหนนะจะเห็นว่ากราฟสีน้ำเงินเนี่ยมีคนเอา Ethereum เนี่ยไป stake ในอัตราที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บวกกับตัว Ethereum ที่มีการอัปเกรดนะ EIP 159 นะก็ทำให้ Ethereum เนี่ยมีการ burn นะครับจะสังเกตว่าเส้นสีแดงเนี่ย Ethereum มีการ burn ขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการ ถูก burn มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รวมทั้งถ้าเราจะดูกองทุน Ethereum นะของ Grayscale นะครับ กองทุน Ethereum Grayscale Ethereum Trust เนี่ย มีมูลค่าตอนนี้ประมาณ 12.8 พันล้านเหรียญนะหรือ 12,000 ล้านเหรียญเนี่ย รองจาก Bitcoin นะครับซึ่งอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่ามีการ adoption จากสถาบันมากขึ้นเรื่อยๆนะที่เข้ามาซื้อกองทุนตัว Ethereum มากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้รวมกันนะไม่ว่าจะเป็นEthereum ที่มีการไหลออกจาก Exchange มากขึ้นเรื่อยๆนะ มีการ stake ตัว Ethereum ใน Ethereum 2.0 เรื่อยๆด้วย แล้วมีการ burn Ethereum ด้วยนะบวกกับการที่กองทุนของ Ethereum เนี่ย มีการเก็บมีการเข้ามาเพิ่มขึ้นของสถาบันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ แล้วก็ต้องอย่าลืมว่า ตัวแอปพลิเคชันหลักๆ ไม่ว่าจะเป็น DeFi NFT ต่างๆเนี่ย Decentralized Exchange ต่างๆเนี่ยก็รันบน Ethereum Platform เยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไม่เป็นไปได้ง่ายมากที่ Ethereum จะ double ไปจาก 4,000 เนี่ยประมาณ 4,000 ไปเป็น 8,000 นะครับ ซึ่งจะ double ก่อน Bitcoin หรือเปล่า ส่วนตัวผมนะคิดว่าถ้าเราจะดู ในรอบ 1 ปีที่ผ่านมานะครับในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาว่า Ethereum เนี่ยทำ performance เท่าไหร่1ปีที่ผ่านมา Ethereum ทำ performance ประมาณ 1,000%หรือประมาณ 10 เท่านะส่วน Bitcoin ทำ performance ให้ return ประมาณ 400 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหรือประมาณ 4 เท่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Ethereum แทบจะให้ return 2 เท่า กว่า 2 เท่าของ Bitcoin เลยด้วยซ้ำใน 1 ปีที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นถ้าจะประเมินระหว่าง Ethereum กับ Bitcoin ว่าใครจะขึ้นไป double ได้ก่อนกันเนี่ยผมคิดว่า Ethereum นะ Ethereum จะขึ้นไป 8 ขึ้นไปที่แตะที่ประมาณ 8,000 ก่อนที่ Bitcoin จะขึ้นไปแตะที่ 100,000 เหรียญนะครับ นั้นเป็นตัว Ethereum สำหรับตัว Cardano นะ ตัว Cardano เองก็เพิ่งมี FUD เกิดขึ้นนะครับเพิ่งมี FUD เกิดขึ้น แล้วก็แต่ว่าก็มีข่าวดีเหมือนกันว่ามี Exchange แห่งที่ 2 ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ list Cardano เข้าไปใน Exchange ของเขานะครับของญี่ปุ่น แต่พูดถึง FUD ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ราคาของ ADA เนี่ยย่อลงมาเลยนะครับใน วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยที่เกิด FUD ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับก็ไม่ได้ทำให้ราคา ADA สะทกสะท้านเลยนะครับ จริงๆ FUD เนี่ยก็เกิดมาจากมันมีโปรเจกต์ตัวหนึ่งนะที่เป็น DeFi นะ Uniswap Decentralized Exchange เนี่ย ไปรันบนตัว Cardano Testnet นะครับไปรันบนตัว Cardano Testnet แต่ว่าเขาก็เจอปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ก็เจอปัญหาเหมือนกับว่า ไม่สามารถที่จะ เจอปัญหาเกิดขึ้นเมื่อจะทำการ swap เหรียญหรือว่าจะวางตัว liquidity ในตัว Uniswap เนี่ยนะ ซึ่งจากเท่าที่ดูก็คือว่าเกิดมาจากการใช้โมเดลที่เรียกว่า ตัว EUTXO นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลของตัว Cardano นะครับซึ่งเขาบอกว่ามัน ปัญหาเนี่ยเกิดมาจากตรงนี้นะแล้วก็มีคนเอาตัว ปัญหาเนี่ยไปขยายความต่อนะไปโพสต์ใน Reddit แล้วก็ Twitter ด้วยว่า ตัวบล็อกเชนของตัว Cardano เนี่ยมีปัญหาไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยทางชาวเองเนี่ยก็ออกมาตอบโต้ทันทีนะออกมาตอบคำถาม นี้ทันทีนะครับว่า จริงผมชอบที่เขาตอบคำถามนะจริงๆส่วนตัวผมเองไม่ใช่ blockchain developer นะผมมองในมุมมองนักลงทุนมากกว่านะครับ แต่ว่าผมเองก็ชอบในการตอบคำถามของชาลฮอกินสันเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็ตอบคำถามมาประมาณว่า เราไม่สามารถที่จะเอาโปรเจกต์เดียวนะโปรเจกต์เดียวแล้วมาตัดสินบล็อกเชนทั้งบล็อกเชนว่าบล็อกเชนเนี่ยไม่ดีจริงนะไม่บล็อกเชนของตัว Cardano ไม่ดีนะเพราะว่า เขาไม่แน่ใจว่า คนที่มา run คนที่มาทำโปรเจกต์ Miniswap เนี่ยมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนนะที่มาใช้บล็อกเชนของตัว Cardano หรือว่ามีความเชี่ยวชาญมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเอาปัญหา ที่เกิดขึ้นในบล็อกเชนนี้ ในโปรเจกต์เดียวเนี่ยมาตัดสินทั้ง network ของ Cardano ว่าของ Cardano network ของ Cardano ไม่ดีจริงนะซึ่งจริงๆแล้ว ทันทีที่มี ข่าวตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ทาง SundaeSwap นะซึ่งเป็น DeFi อีกตัวหนึ่งที่จะไป run บน Cardano Network เนี่ยเขาก็มาเขียนบทความนะว่าของเขาเองเนี่ย เตรียมรับมือกับเตรียมที่จะใช้ตัวโมเดลตัว ผมจำชื่อไม่ได้ละ UTX ขอดูชื่อนิดหน่อยนะ UTXO เนี่ยทาง SundaeSwap เนี่ยเขาก็มีเขียนบทความออกมาแล้วนะว่าเขาเองเนี่ยพร้อมที่จะ ใช้งานแล้วก็ เตรียมพร้อมที่จะใช้ตัว EUTXO แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะสังเกตว่า โปรเจกต์นี้เนี่ยโปรเจกต์อย่าง SundaeSwap เนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานตัว Cardano Network นะครับแต่ว่า จริงๆแล้วตัว Miniswap เองเนี่ยผมคิดว่า ปัญหาที่เขาเจอมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะเขาก็ทวีตออกมาว่าเขากำลังแก้อยู่แต่ว่าก็มีคนที่เอาไปทวีตต่อนะครับแล้วก็ไปสร้างข่าวเป็น FUD เกิดขึ้นนะเพื่อที่จะโจมตีตัว Network Cardano ว่าใช้งานไม่ได้จริงนะครับ ซึ่งสำหรับตัว Cardano เองนะถ้าเราจะเทียบกับตัว Ethereum แล้วก็ Bitcoin เนี่ยปีที่แล้วเนี่ย Cardano ทำ return ได้ประมาณ 3,000 กว่าเกือบ 3,000% หรือเกือบประมาณ 30 เท่านะ 30x นะปีในหนึ่งปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับตัว Ethereum เนี่ย3เท่าของ Ethereum เลยด้วยซ้ำนะทั้งที่ยังไม่ได้มี โปรเจกต์ใดๆเลยมารันบนตัว Cardano Network นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ผมวิเคราะห์ดูว่า ตัว Cardano จะขึ้นไป จากประมาณ3เหรียญไปเป็น6เหรียญได้เร็วกว่า ขึ้นไปเป็น2เท่าได้เร็วกว่า Ethereum แล้วก็ Bitcoin ไหมผมคิดว่าตัว Cardano จะขึ้นไป2เท่าก็คือขึ้นไปประมาณที่6เหรียญเนี่ยได้เร็วกว่า Ethereum แล้วก็ Bitcoin นะ เทียบอันนี้ประเมินจาก ผลตอบแทนนะหรือว่า Return ใน1ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าตัว Cardano เนี่ย ให้ Return มากกว่า Ethereum แล้วก็ Bitcoin เลยด้วยซ้ำนะทั้งที่ยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรมารันเลยนะเพราะฉะนั้นปีนี้จะมีโปรเจกต์มารันจริงๆบน Cardano เพราะฉะนั้นผมคิดว่า Cardano น่าจะขึ้นไปที่ double ก่อน Ethereum นะ6เหรียญก่อน Ethereum แล้วก็หลังจากนั้น Ethereum ก็จะขึ้นไปที่ 8,000 นะครับแล้วก็ Bitcoin ขึ้นไปที่ 100,000 นะครับ โอเคนั่นก็เป็น ลองมาวิเคราะห์สนุกๆกันให้ฟังนะครับว่า ใน coin 3ตัวนี้เนี่ยตัวไหนจะขึ้นไปทำ2เท่าได้ก่อนนะครับ ก็ผมคิดว่า Cardano ขึ้นไปได้ก่อนนะแล้วก็ตามมาด้วย Ethereum แล้วก็ Bitcoin นะครับ โอเคนั่นก็เป็นทั้งหมดนะที่ผมอยากจะ มาแชร์วันนี้นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับถ้าใครอยากจะเป็น Supporter ช่องก็สามารถกดสมัครเป็น Supporter ช่องได้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ